ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
สำหรับชาวลัคนาราศีเมษแล้วนั้น ดาวเกตย้ายไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีเมษย้ายไปอยู่ที่มิถุนนะโยกหน้าชาวเมษนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งมันจะย้ายพรุ่งนี้แต่วันนี้ดาวพุธเนี่ยย้ายไปเล็งลัคนาราศีเมษผมบอกเลยว่าชาวเมษนั้นเกตไปอยู่ในเรือนพุธพุธย้ายมาเล็งลัคนาราศีเมษชาวเมษทั้งหลายนะพุธไปอยู่กับอาทิตย์อยู่กับอังคารการย้ายของดาวตรงนี้ ทำให้คุณมีโอกาสจะได้เจอเจอความรักจากโลกโซเชียลนะเออมีโอกาสจริงๆเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันก็เป็นดาวที่มาจากเรือนสหัชชะก็หมายถึงแวดล้อมสังคมได้แล้วก็ดาวเกตไปอยู่ในเรือนพุธพุธไปอยู่ในเรือนศุกร์นะศุกร์เป็นเป็นเป็นมหาจักรด้วยแต่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีนึงอ่ะวันนี้ยังไม่พูดหรอกเอาแค่เกตกับพุธนั่นแหละแล้วพุธไปอยู่กับอังคารอยู่กับอาทิตย์นะครับเล็งไปยังลัคนาราศีเมษลัคนาราศีเมษมีโอกาสจะเจอเจอเพศตรงข้ามจากโลกโซเชียลนะในขณะที่มีดาวขยับย้ายตรงนี้และเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งดาวเกตที่ไปโยกหน้ากับดาวมฤตยูตรงนี้ที่ทับลัคนาราศีเมษอยู่ชาวเมษมีโอกาสจะได้ท่องเที่ยวหรือเดินทางไปยังสถานที่แปลกๆนะครับผมก็ไม่รู้แล้วแม่งจะแปลกแค่ไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าดาวเกตที่มีการขยับย้ายตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสจะเจอรักจากโลกโซเชียลก็เป็นไปได้แล้วเกตก็จะไปเล็งกับศุกร์ที่จะย้ายพรุ่งนี้ด้วยแล้วศุกร์ก็ไปดาวเจ้าเรือนความรักด้วยโอ้โหดูมุมไหนเกตไอ้ เมษก็มีโอกาสจะเจอความรักจากโลกโซเชียล
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี